สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำทาร์ตสลัดตามใจเชฟค่ะ นี่แล้วก็นำทาร์ตสำเร็จรูปนะคะที่เย็นๆเนี่ยค่ะออกมาจากตู้เย็นเนี่ยแล้วก็เอามาใส่ช็อกโกแลตนะคะ เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ใส่ช็อกโกแลตให้ทุกถาดแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบก่อนนะคะ จากนั้นออกมาค่ะ ใส่ข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดต้มที่แช่เย็นนะคะ อันนี้ก็ จากนั้นนะคะก็เอาเข้าเตาอบอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม ลองดู เมื่อเข้าเตาอบแล้วนะคะ แล้วก็นำผักสลัดนะคะ มาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาราดซอสนะคะ ซอสที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นซอสพิซซ่ากับมายองเนสนะคะ ผสมกันสองอย่าง นี่ นี่มาดูโชว์ท่าตักนะคะ ณ จุดนี้เราต้องใช้สองมือนะคะ ท่านผู้ชม มือเดียวจะตักไม่ได้นะคะ อืม ได้นิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยสวยงามค่ะ